มาชมรถด่วน85นะครับ โอ้เข้าราชบุรีเกือบ5 ทุ่มเลยนะครับ ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ40 กว่านาทีนะครับ GEA นะครับทำขบวนนะครับ 4536นะครับทำขบวนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบที่สถานีราชบุรีผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีราชบุรีขบวนรถรับส่งของสัมภาระของท่านนำรถไปถึงบางปะกงช่วยด้วยค่ะ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่
ไหวไหมลุง
1เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 85รับส่งผู้โดยสารจาก
ช่วย ลุงยกขนมหม้อแกงกันนะครับ
กรุงเทพปลายทางสถานีนครศรีธรรมราชค่ะ
ลุงขึ้นมาก่อนก็ได้ครับ
ไม่คนละตู้นี้
เงียบเหงาเลยนะ
เนี่ยแม่งตัดตู้ไปตู้เลยนะ
<laughs>
ตู้หายไปเลย เลยดันไปเลย
โอ้มือข้างไม่ถนัดข้างไม่ถนัด โอเคครับ ผู้โดยสารไม่ค่อยมีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะครับ
สำหรับขบวนรถเที่ยวที่ออกจากสถานีราชบุรีไปแล้วจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีเพชรบุรีและสถานีสุรศรีเป็นสถานีต่อไปค่ะ
ผู้โดยสารเลยไม่ค่อยมีนะครับ คลิปนี้ถ่ายวันที่ 5 มิถุนายน 2565 นะครับ เข้าราชบุรีค่อนข้างดึกเลยนะครับ ผู้โดยสารชั้น2มีเยอะกว่า ชั้น3อีกนะครับ ก็ไปถึงนครศรีธรรมราชก็ ช่วงเที่ยงๆบ่ายๆนั่นแหละครับ เดินทาง10 กว่าชั่วโมงนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ